สวัสดีค่ะ อาจารย์เบญธนาศิวรัตน์ไกรทิพย์นะคะ อาจารย์จากครุศาสตร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวลงกรณ์นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนะคะ เป็นโครงการที่มหาลัยนะคะ ได้ทำกับชุมชนและก็ท้องถิ่นของชุมชนเชียงรากน้อยนะคะ ซึ่งโครงการนี้อยู่ภายใต้ชื่อว่าโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับรายได้ให้กับชุมชนเชียงรากน้อยนะคะ เมื่อลงชุมชนแล้วเราได้มีการคุยในเรื่องของกิจกรรมที่เราจะทำร่วมกับชุมชนนะคะ ก็ได้มีการวางแนวทางออกเป็น 3 กิจกรรมสั้นๆนะคะ ให้ได้เห็น ซึ่งกิจกรรมแรกที่เราได้วางก็คือเป็นการพัฒนา คุณภาพของปลาผงโรยข้าวในเรื่องของรสชาตินะคะ
ใส่ก็ใส่หอมก็ใส่ได้ แต่ในสูตรเขาไม่มี
แต่ว่าหอมมันจะทำให้รสชาติอ่ะมันอะไรนะมันจืดลงเพราะกลิ่นหอมมันจะเป็น จำตามกระบวนการขั้นตอนได้นะเนี่ย คนทำเป็นทำเป็นจริง อ่ะเอาปุ๊บ เก็บไว้ต่อ
ครั้งแรกที่เราวางกิจกรรมแรกคือการพัฒนาสูตรปลา ซึ่งออกมาได้เป็นของสูตรปลารสต้มยำนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่เผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก เพราะเราจะเจาะกลุ่มไปที่ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ในลักษณะของกิจกรรมแบบนี้
แบ่งสองถาดพอแล้ว
ส่วนอีกกิจกรรมที่ 2 ที่วางไว้ก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบ ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการผลิตตราสินค้านะคะของชุมชนเพื่อให้เขามีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง แล้วก็เป็นความภูมิใจของเขาเองว่าสิ่งที่เขาได้ร่วมกันคิดกันทำเพื่อจะผลักดันให้ชุมชนเขามีรายได้ และยืนได้ด้วยตัวเขาเอง เป็นความชอบที่มีที่มาที่เขาสามารถเล่าเรื่องของเขาได้เองนะคะ
เราใส่เราไอ้ที่เราใส่ กับเราเพิ่มปริมาณอะไรอันไหนมันจะ
กิจกรรมในกิจกรรมที่ 3 ก็คือในเรื่องของการพัฒนาช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของชุมชน
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชันชัยวงศ์ศิรสวัสดิ์นะครับ วันนี้มาลงพื้นที่ในกิจกรรมยกระดับคุณภาพและรายได้ตำบลเชียงรากน้อยครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราจะ พัฒนาชุมชนนะครับในเรื่องของการ จัดจำหน่ายแล้วก็การทำการตลาด สู่การขายสินค้าของตำบลเชียงรากน้อยครับ
ค่ะ ชื่ออาจารย์ผกามาศเลียงธนาเลิกษ์นะคะ เป็นอาจารย์นักพัฒนาค่ะ วันนี้นะคะก็มาลงชุมชนค่ะ ตำบลเชียงรากน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์ผู้จัดการในพื้นที่ค่ะ อาจารย์เปิ้ลก็จะลงมาพัฒนาหลาย ๆ ด้านเลย ซึ่งโครงการที่จัดในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผงปลาโรยข้าวค่ะพาชุมชนเนี่ยมาทำช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ตัวผลิตภัณฑ์ ให้สามารถให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ มีความคาดหวังมากว่าเราจะสามารถนำโครงการต่างๆเนี่ยลงมาพัฒนาชุมชน ให้สามารถต่อยอดแล้วก็พาชุมชนนะคะ ไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริงค่ะ
หนึ่งถึงชุมชนเชียงรากน้อยที่ได้รับผิดชอบนี้จะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างเป็นชุมชนรอง หาจุดเด่นต่างๆ ยาก แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของเขาในเรื่องของศักยภาพของชุมชนพื้นที่ เพราะเขาเป็นเกษตรกร ในช่วงเวลาที่เขาทำงานนะคะ หรือทำนาต่างๆ เขาจะมีช่องว่างในการที่จะมาเลี้ยงปลาและจัดจำหน่ายได้ ตรงนี้เลยเป็น keyword ให้กลุ่มทีมงานของผู้รับผิดชอบโครงการในครั้งนี้ ได้มีแรงผลักดันแล้วก็เดินต่อได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ